ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในภาคเกษตรกรรม การมีรถแทรกเตอร์ที่มีคุณภาพสูง ราคาคุ้มค่าและเหมาะสมกับลักษณะงานถือเป็นเรื่องจำเป็น วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ VST Shakti รถแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศไทยและระดับโลก ประวัติความเป็นมาของ VST Shakti จุด VST Shakti เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท VST Tiller Tractor แอล ที ดี ซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดีย บริษัทนี้มีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปีในการพัฒนานวัตกรรมด้านเครื่องจักรกลการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กและเครื่องพรวนดิน จุดเด่นของแบรนด์นี้คือการออกแบบที่เหมาะกับพื้นที่การเกษตรที่หลากหลาย รวมถึงไร่นาขนาดเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นของรถแทรกเตอร์ VST Shakti หนึ่งในเหตุผลที่เกษตรกรไทยให้ความสนใจกับรถแทรกเตอร์ VST Shakti คือขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดน้ำมัน แต่สามารถส่งกำลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการพรวนดินไถพรวนหรือการลากพืชผล นอกจากนี้โครงสร้างของรถยังออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในพื้นที่แคบหรือมีภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นพื้นที่ในภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆได้อย่างหลากหลาย รุ่นที่ได้รับความนิยมในไทย ในประเทศไทยมีหลายรุ่นขององ VST Shakti ที่ได้รับความนิยมเช่น VST เอ็ม ที สองเจ็ดศูนย์ VIRAAT ซี ดับเบิลยู ดี รุ่นนี้เหมาะสำหรับงานเกษตรทั่วไป ขับเคลื่อนสี่ล้อรองรับพื้นที่ลาดชันได้ดี VST เก้าสามสอง ดี รุ่นกำลังแรงกลางเหมาะสำหรับงานลากงานไถและงานในไร่ผลไม้ VST สองยี่สิบสี่ หนึ่ง ดี รุ่นเล็กเหมาะสำหรับสวนผลไม้หรือพื้นที่ขนาดเล็ก แต่ละรุ่นออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มีระบบเกียร์ที่แม่นยำและควบคุมได้ดีแม้เป็นผู้ใช้มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ความคุ้มค่าและบริการหลังการขาย สิ่งที่ทำให้ VST Shakti ได้รับความเชื่อมั่นในหมู่เกษตรกรไทยคือ ราคาที่จับต้องได้เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ในระดับเดียวกัน และยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ ในประเทศไทยยังมีตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ พร้อมบริการอะไหล่แท้และการซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐาน เกษตรกรจึงมั่นใจได้ว่าเมื่อเลือก VST Shakti แล้วว่าจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เหมาะกับเกษตรกรไทยอย่างไร ด้วยลักษณะของไร่นาในไทยที่มีทั้งพื้นที่ราบและพื้นที่เนิน การต้องการเครื่องจักรที่ยืดหยุ่นและคล่องตัวถือเป็นเรื่องสำคัญ VST Shakti จึงตอบโจทย์ด้วยความสามารถในการทำงานหลากหลายรูปแบบ และการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวในทุกสภาพพื้นที่ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันช่วยลดต้นทุนและสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งปีในหลากหลายฤดูกาลเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่หรือทำสวน สรุป หากคุณเป็นเกษตรกรที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์คุณภาพดี ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายและมีราคาที่คุ้มค่า VST Shakti คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยความทนทานและบริการหลังการขายที่ครบวงจร ทำให้แทรกเตอร์แบรนด์นี้พร้อมเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกภารกิจการเกษตรของคุณ